สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่อง Happiness Angel อีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะรันจะมาพูดถึงเรื่องพลังงานนะคะ เพราะว่า ถ้าใครที่ติดตามมารันมานานแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่า รันจะ พูดเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องพลังงานตลอดเพราะรันเป็นคนเชื่อเรื่องพลังงาน และรันก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะที่ ใช้พลังงานนะคะรู้รู้จักการใช้พลังงาน แล้วก็เกิดผลลัพธ์กับตัวเอง วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับอ่าหลายๆคนเรารู้เลยคนหลายๆคนที่ติดตามเราเนี่ยชอบ ซื้อหวยชอบเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่นะคะทุกงวดไม่มีพลาดเลย <laughs> ใช่ไหมใช่คุณใช่ไหมอ่ะอ่าเวลาเล่นลอตเตอรี่นะคะเราจะบอกเคล็ดลับนิดนึงเพราะรันก็เป็นคนที่ อ่าหลังจากที่รู้จักเรื่องพลังงานรู้จักกฎแรงดึงดูดเนี่ยเราเป็นคนที่ดึงดูดความโชคดีเรื่องเงินทองได้ง่ายมากโชคฟลุกการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าอุ้ยมัน flow มันง่ายอ่ะมันถูกง่ายอ่ะถึงจะถูกน้อยจะถูกบ่อยอ่ะอะไรเงี้ย นั่นก็คือคนเวลาอยู่ใน flow นะคะใน flow แห่งความมั่งคั่ง ใน flow แห่งการดึงดูดเงินนะคะ ดึงดูดความมั่งคั่งเนี่ย มันจะมันเวลามันไหลแล้วมันเหมือนมันหยุดไม่อยู่นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน flow นั้นได้ตลอดนะคุณจะแบบโชคดีเรื่องเงิน ง่ายมากนะคะไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวเรื่องอื่นด้วยอ่ะทีนี้นะคะเราจะมาบอกว่าถ้าคุณ นะคะอันนี้รันมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ รันมาอยู่ที่นี่รันถูกหวยบ่อยมาก <laughs> ไม่ใช่หวยหรอกเป็นแบบ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ที่แบบที่นี่เขาแบบ อ่ามีลอตเตอรี่แบบรายวันรายสองวันวันหนึ่งออกสองรอบก็มีอะไรคือมีหลายหลายอย่างมากเราก็เลือกเอามันจะบอกสัญญาณบอกสัญญาณเนี่ยมันจะบอกว่าคุณกำลังจะโชคดีเรื่องเงินทองหรือถูกลอตเตอรี่ <laughs> โอเคมาฟังกัน ข้อแรกนะคะ ก็คือความรู้สึกมันบอกอะความรู้สึกมันรู้สึกมั่นใจมันรู้สึกว่าโชคดีมันรู้สึกแบบ ลึกๆเราจะรู้สึกเลยว่ามันมั่นใจมากเนี่ยเนี่ยสิ่งที่เราซื้อเลขมันมั่นใจจริงมันมั่นใจจริงๆอะ ความรู้สึกมันจะบอกคุณค่ะ ถ้าวันไหนที่คุณอยากจะออกไปซื้อลอตเตอรี่นะคะและคุณรู้สึกว่า มันจะถูกอีกไหมนะมันจะเฉียดอีกไหมนะความรู้สึกนี้ ดีกว่าไม่ต้องไปซื้อเพราะอะไรซื้อก็เสียเงินฟรี <laughs> ความรู้สึกมันไม่มันไม่ มันบอกแล้วว่ามันไม่ถูกอะเพราะมันสงสัยมันรู้สึกไม่โชคดีเพราะฉะนั้น ความรู้สึกคุณจะบอกถ้าความรู้สึกคุณบอกว่ารู้สึกโชคดีจังเลยมันรู้สึกแปลกๆอะมันรู้สึกความรู้สึกคุณจะบอกถ้าคุณรู้สึกโชคดีรู้สึกแบบนั้นนะคะไปซื้อเลยนะคะ สัญญาณที่สองที่จะบอกว่าคุณกำลังโชคดีเรื่อง <laughs> โชคดีเรื่องลอตเตอรี่ โอเค ก็คือคุณจะเห็นเลขตองบ่อยๆ เลขตองเวลาคุณออกไปข้างนอกนะคะ หรือว่าอยู่ที่บ้านหรืออะไรกัน เลขตองมันจะโผล่มาให้คุณเห็นตลอดเลยค่ะ เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเก้าแปดแปดแปดอะไรก็ช่างเลขอะไรก็ช่างนะคะหนึ่ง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 นะคะสอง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 อะไรก็ได้ที่มันเป็นเลขตองค่ะจักรวาลก็ส่งสัญญาณมาให้คุณ มาส่งสัญญาณบอกคุณด้วยตัวเลขว่า เฮ้ย คุณกำลังจะโชคดีเรื่องเงินทอง <laughs> โอเค ข้อต่อไปสัญญาณต่อไปที่มันจะบอกบอกว่าคุณกำลังโชคดีเรื่องเงินหรือว่า จะถูกลอตเตอรี่ถูก อะไรโชคมีโชคฟลุกโชค นะคะ อะไรแบบนี้ ก็คือ คุณจะ เจอเงินบ่อยมาก เจอเงินหมายถึงเวลาคุณออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปข้างนอก คุณก็จะเห็นเงินที่พื้นอาจจะเจอเงินห้าบาทสิบบาท เจอเงินยี่สิบเจอเงินหนึ่งร้อย อะไรก็ช่างนะคะ บอกเลยนะคะ จำนวนเงินที่คุณจุที่คุณเจอไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะโชคดีมากจะโชคดีน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเจอเงินที่พื้น ให้เก็บทันทีค่ะ ให้เก็บทันทีแล้วก็รู้สึกเลยว่าโอ้โห ฉันนี่เป็นคนโชคดีมากๆเลยเดินไปไหนก็เจอแต่เงินว่ะเดินไปไหนก็มีแต่เงิน เจอแต่เงินนะคะ คนเดินไปเดินมาทำไมไม่เห็นทำไมเราถึงเห็นคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ให้รู้สึกแบบนี้เลยหยิบขึ้นมานะคะ อย่า อย่ามองข้าม อย่าเดินข้ามหรือว่าโอ้ยเงินแค่บาทสองบาทไม่มีค่าอะไรเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้กับเงินนะคะ เงินจะวิ่งหนีคุณ เงินจะไม่อยากอยู่กับคุณ เพราะคุณไม่เห็นคุณค่าของเงินสำหรับรันนะคะ <laughs> บอกเลย รันไปที่ไหนนะคะ ที่เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ออกจากบ้านรันจะเจอเงินค่ะ รันจะเจอเงินค่ะ แล้วความโชคดีก็ อือหือ รันบอกเลยเนี่ยถึงอยากจะมาบอกกับหลายๆคนว่าเมื่อก่อนไม่ไม่เป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องพลังงานไม่รู้สึกแบบนี้เลย เพราะเมื่อไหร่ที่อ่าอยากจะซื้อหวยก็จะนึกอย่างเออเดี๋ยวก็ถูกกินอีกแล้วเสียดายเงินอ่ะความรู้สึกเสียดายเงินจำไว้เลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากจะซื้อหวยนะคะ ถ้าคุณ รู้สึกว่าคุณเสียดาย แสดงว่า vibration ของคุณคือไวอ่า vibration ที่ขาดแคลน หรือเป็นพลังงานที่แบบขาดแคลน เป็นความรู้สึกที่ขาดแคลนเรื่องเงินน่ะ ถ้าความรู้สึกขาดแคลนเป็นไงคะ เราก็จะดึงดูดสิ่งที่ขาดแคลนมาเพิ่มแสดงว่าเรายังเงินยังคุณยังไม่ได้จูน ให้เป็นพลังงานเดียวกับเงิน แสดงว่าคุณยังไม่อยู่ในพลังงานแห่งความมั่งคั่ง เพราะฉะนั้นอย่ารู้สึกขาดแคลนถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยากซื้อหวยให้คุณคิดไปเลยว่าเงินเนี้ยเป็นเงินที่เหลือเฟือฉันสามารถซื้อออกไปได้ แล้วถ้าถูก โอ้โห ฉันก็ดีใจ แต่ถ้าไม่ถูกฉันไม่รู้สึกเสียใจหรือเสียดายเลย ให้รู้สึกแบบนั้นค่ะ อย่ารู้สึกว่า ขาดแคลน อย่ารู้สึกว่าเสียดาย ถ้าเสียดาย นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ใน vibration เดียวกันกับพลังงานแห่งความมั่งคั่ง คุณจะดึงดูดสิ่งเงินเข้ามาไม่ได้แบบง่ายๆเลย คุณจะไม่ถูกนะคะ ถ้าอยากเป็นคนที่แบบโชคดีง่ายๆเรื่องเงินทอง ถูกลอตเตอรี่บ่อยๆนะคะ <laughs> เอาไปทำตามเลย เวลาไปซื้อ เวลาอยากซื้อลอตเตอรี่ให้รู้สึกว่า เงินที่เราจะซื้อไป ถ้าถูกโอ้ยฉันดีใจมากเลย แต่เรานี่คือจะไปซื้อแล้วสองอย่ารู้สึกเสียดายเงิน ให้รู้สึกว่าทุกครั้งที่ฉันซื้อซื้อเขาเรียกว่า the right place in the right time หมายถึงเราไปซื้อถูกที่และก็ถูกเวลา เนี่ยถูกที่ถูกเวลา นั่นคือเราจะไปเหมือนดึงดูดเลขแห่งความโชคดี เราไปดึงดูดความโชคดีรางวัลที่มันถูกมาหาเราได้อย่างง่ายๆมากนะคะ ได้อย่างง่ายมาก แล้วลองทำดูไม่เชื่อ ไม่เชื่อลองทำดู อันนี้มันคือพลังงานล้วนๆเลย <laughs> มันคือพลังงานล้วนๆเลยนะคะ พลังงานดีไม่ใช่เรื่องลอตเตอรี่อย่างเดียวนะคะ แล้วเวลาซื้อให้รู้สึกว่าเงินที่เราซื้อออกไปมันเป็นเงินเงินแห่งความโชคดีเงินแห่งความมั่งคั่ง เงินเหมือนเงินไปต่อเงินอ่ะ ฉันอย่ารู้สึกเสียดายเด็ดขาด ทุกครั้งมือของฉันเนี่ยที่จับไม่ว่าจับเลขอันไหน จับใบไหน <laughs> เลขนั้นคือเลขแห่งความโชคดีอ่ะให้รู้สึกแบบนี้ ไม่ใช่พอซื้อ คนที่จำไว้เลย คนที่แบบว่าซื้อแล้วไม่เคยถูกเลย แต่ก็ยังซื้อนะ แต่ก็ยังซื้อทุกงวด แต่ก็พออันนี้ก็บ่นโอ้ยเชียร์อีกแล้ว <laughs> ไม่ถูกอีกแล้ว เป็นแบบนี้บอกเลยคุณก็จะเสียเงินฟรีไปตลอดไม่ถูกเด็ดขาด เพราะอะไรคุณไม่ได้มีพลังงาน พลังงานของคุณไม่อยู่ในพลังงานที่ดี พลังงานที่สูงอะพลังงานที่ดึงดูดเงินได้อะนะมันไม่อยู่ในพลังงานนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะซื้อไม่เลิกนะคะ ก็เปลี่ยนพลังงานใหม่ค่ะ เปลี่ยนให้รู้สึกฉันโชคดีฉันเป็นคนโชคดีแล้วเงินทองอ่ะฉันเป็นคนที่แบบโชคดีแล้วโชคฟลุกฉันซื้อที่ไหนเมื่อไหร่ก็ถูกนะให้รู้สึกแบบนั้นถ้ามันไม่ถูกให้เชื่อต่อไปค่ะ ถ้ามันยังไม่ถูก ฉันก็เชื่อต่อไป ก็ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนโชคดี เชื่อต่อไปค่ะ เพราะพลังงานมันก็จะจูน พลังงานคุณจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้ววันหนึ่งค่ะ คุณจะถูกแจ็คพอต วันหนึ่งค่ะ เชื่อต่อไปค่ะ ถ้าไม่ไม่ใช่พอไม่ถูกแล้วก็มันโอ๊ยจะได้เงินมันไม่น่าซื้อเลย ซื้อที่ไรก็ไม่เคยถูกแต่ถามว่างวดต่อไปซื้ออีกไหมซื้อ <laughs> ซื้อทุกงวด แต่ก็เวลาไม่ถูกก็จะพูดแบบนี้นั่นคือพลังงานแย่ๆจากคุณยิ่งผลักพลังงานนะคะอ่าดีๆออกไปหมดเลยเพราะคุณปิดประตูตายเลย ปิดประตูแห่งความโชคดีให้ตัวเองหมดเลยเวลาคำพูดออกไปแบบเนี้ยอืมใครเชื่อทำตาม ใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านไม่เป็นไรค่ะ ไม่เชื่อก็ก็ใช้วิธีของคุณต่อไป แต่รันวันนี้เรามาบอกเลยว่าแบ่งปันเพราะว่ารันเปลี่ยนแล้วมันได้ผลพอเปลี่ยนแล้วความโชคดีวิ่งเข้ามาเปลี่ยนแล้วถูกหวยบ่อย เปลี่ยนแล้วโอ้โหไปไหนก็เจอแต่เงินน่ะเอาไหมคะ <laughs> เห็นไหมวันๆมีความสุข <laughs> มีความสุข แต่เวลานะคะจำไว้เลย เวลาจะซื้อหวยซื้อเฉพาะ เท่าที่คุณ ที่จะเสียไปได้โดยที่ไม่เดือดร้อนอย่าไปโหเอาเงินที่จะไปเสียค่าเทอมให้ลูก หรือว่าเอาเงินที่จำเป็นไปซื้อแล้วพอไม่ถูกแล้วมานั่งเสียดายเสียใจ อย่างนั้นไม่ถูกค่ะ ไม่ถูก vibration ความรู้สึกพลังงานไม่ดีไม่ได้ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอาเงินที่คิดว่าอุ้ยเงินยี่สิบบาทเนี่ยฉันจะซื้อยี่สิบบาทอ่าหรือว่าเงินแปดสิบบาท หรือว่าหรือว่าเงินร้อยนึงเนี่ยที่ฉันจะ จ่ายออกไปเนี่ยคือเป็นเงินที่คุณพร้อมจะสูญเสียนะ มาถ้าไม่ได้แล้วจะมานั่งเสียดายไม่ได้ไม่ต้องเสียดาย นะคะ ให้รู้สึกแบบนั้นว่า นั่นแหละพอความรู้สึกว่าฉันไม่ได้กังวลถึงฉันไม่ถูก ฉันก็ยังมีความสุขเหมือนเดิม ถึงถ้าฉันถูกโอ้ฉันก็ดีใจ ถึงไม่ถูก ฉันก็มีชีวิตดีเหมือนเดิม หรือว่าถึงไม่ถูก ฉันก็ยังโอเคยังใช้ชีวิต ต่อไปได้สบายสบายไม่ได้กังวลอะไร นั่น เอาให้ความรู้สึกแบบนั้นค่ะ เอาความรู้สึกแบบนั้นให้รู้สึกแบบนั้น แล้วลองทำดู ลองทำดูนะคะ ความโชคดีจะวิ่งเข้าหา คุณจะถูกหวยแบบไม่รู้ตัว <laughs> อ่าแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าลอตเตอรี่ไงลอตเตอรี่มันเป็นอะไรที่แบบ ถูกได้หลายอย่าง แล้วก็เป็นอะไรที่แบบถูกกฎหมายแล้วก็ช่วยชาตินะช่วยเงินที่เราซื้อออกไปมันก็จะได้ไปช่วยนะ เห็นไหมเขาเอาไปทำนู่นทำนี่เป็นประโยชน์ให้กับ นะคะ ผู้คนช่วยเด็กช่วยคนยากจนช่วยมูลนิธิโน่นนี่นั่นเห็นไหมเอออย่างนี้แนะนำนะคะ ก็อย่างน้อยถ้าคุณแบบชอบซื้อก็แนะนำให้ซื้องวดละใบนะคะ เอาแบบที่ตัวเองไม่เดือดร้อนน่ะ <laughs> เอาแบบที่ตัวเองไม่เดือดร้อนค่ะนะเอาแบบนั้นเลยค่ะ แล้วก็แบบซื้อเวลาซื้อนะคะ อันนี้เทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเวลาซื้อให้รู้สึกเหมือนเราเล่นเกม ให้มันรู้สึกฟัน ให้มันรู้สึกสนุก เหมือนเราเล่นเกมอะ สนุกอะสนุกสนุกอะ แล้วก็ไม่ต้องไปแบบคาดหวังแบบเอ่อแบบว่าโอ้ยถ้าไม่ถูกฉันจะทำไงเนี่ยอะไรเงี้ยเห็นไหม เราซื้อให้รู้สึกสนุกค่ะ สนุกสนุกซื้อเหมือนซื้อเล่นๆ <laughs> ซื้อเล่นๆถูกก็ได้ไม่ถูกก็ไม่เป็นไร ถูกก็ดีใจประมาณนั้น ให้เอาเหมือนเราเล่นเกมค่ะ เหมือนเล่นเกม ซื้อสนุกสนุกค่ะ เวลารันรู้สึกแบบนี้ซื้อสนุกสนุกอ่ะถูกอีกแล้ว <laughs> ถูกอีกแล้ว ประมาณนั้น โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอ่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ใครที่เข้ามาใหม่กด subscribe เดี๋ยวฉันเอาแบบเทคนิคดีๆแบบเนี้ย ที่เอาจากประสบการณ์ตัวเองนะ มาแนะนำให้หลายๆคนในการใช้พลังงาน เขาเรียกอะไรพลังงานพระเจ้าหรือพลังงานพิเศษในตัวเราที่ทุกคนมีแต่ไม่รู้จักเอามาใช้ จำไว้ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามทุกทุกอย่างในโลกใบนี้คือพลังงานค่ะ ทุกอย่างคือพลังงาน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพลังงานดี ชีวิตเราจะดี เราจะดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆ สถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิต แต่ถ้าเรามีพลังงานลบ เราจะดึงดูดสิ่งลบๆ คนลบๆ เรื่องราวลบๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลบๆ มันจะเข้ามาหาคุณ ประเดประดังเข้ามาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลอารมณ์ตัวเองให้ดี ดูแลความรู้สึกไวเบรชั่นของคุณให้สูงอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ